อีกคู่นะคะ มีกติกาพิเศษสามารถแจ้งแพ้ใบได้เลยนะจ๊ะ แต่ว่าถ้าอยากจะแข่งก็ได้ไม่เป็นไร
มาแข่ง
เอาสัก
เพราะว่า
เฮ้ยแต่ไม่แน่นะพี่
หนึ่งคะแนนพี่
ได้
ฮะ
เขาอาจจะได้คะแนนน้อยกว่าคู่หนูนะ
ไม่จริงๆแล้วเดี๋ยวทำให้พวกสี่แต้มเขารู้หน่อย
อ๋อ อาจจะได้เต็มก็ได้
อาจจะได้เต็มก็ได้
เชิญจ้ะใครใบ้จ๊ะ
ผมใบเองครับ
เฮ้ยทำไม
น้องต่อใบ้
ได้ครับ
ฉลาดจังอะ
น้องกัฟทาย
อะไรนะครับ
กราฟหนูมี skill ในการทายเยอะไหมลูก
เก่ง
ลองดูครับ
ลองดู
พี่ฝากนะคะ
แต่อันเนี้ยเอ้ย
เต็มที่
โอ้
ขอหูจ้า
นึกไม่ออกจริง
หู
เขาชนงู ถ้าอย่างงี้เข้าใจนะไก่
อาหารนี่ยากไหมครับ
มาแล้วกี้บอกไก่แล้วจะหมดเวลา
ไม่ยาก
ขอดูเดี๋ยวดูให้ว่ายากไม่ยาก
ไม่ยากหรอกอาหารน่ะ เต็ม5เลย
ไม่ยากแต่ยาว
อะไรครับ
หุย
ยาวไม่ยากแต่ยาว
ยาวนั่นแหละยาก
โอ้โห
ไปไป
เฮ้ยไม่เล่นสิไม่เต้นสิ
อ๋อเหรอ
เล่นเกม
เอาโทษค่ะ
พร้อมยัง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 ถ้าพร้อมแล้วเริ่ม
เส้นเล็ก
ก๋วยเตี๋ยว เส้นเล็ก
โอ้
น้ำตก
เส้นเล็กน้ำตก
เนื้อเนื้อ เนื้อเนื้อ
แขน
เนื้อ
เลือด
เนื้อ
เลือดเรือ
เนื้อเว้ยเนื้อ
เรือเส้นเล็กน้ำตก
เนื้อ เนื้อเนื้อ
เนื้อ
เสื้อ
เนื้อ
เนื้อ อะไรนะ
โอ้ย
เส้นเล็กน้ำตกเนื้อ
เส้นเล็ก
เร็ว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 
ปูปู
ปูอบอบปูอบ
วุ้นเส้นอะ
ปูอบวุ้นเส้น
กล้วยกล้วย
กล้วย
บวชบวช
กล้วยบวช
ชี
กล้วยบวชชี
เธอเรียกฉันเหรอ
ข้าว
ข้าว
ผัดผัด ผัด ผัด
ผัด
ไม่ใส่
ไม่ใส่ ผัก
โอ้
ข้าวผัดไม่ใส่ผัก
โอ้ เร็วเร็ว
ผัด
โอ้ยไม่หมด
พันหมดเวลา
โอ้ ย
โห
อ่องทำไงอะ
แต่คู่นี้เนี่ยถือว่าเป็นคู่ที่มี skill ในการใบ้เยอะถึงแม้ว่าตอนแรกจะเป็นน้ำตกเสื้อ
โอ้
เราก็ไม่ติด
อะไรวะพี่
แต่เพราะว่าเขาจับทางเพื่อนเขาได้ปั๊บเขาก็เริ่มที่จะถ่ายได้อย่างรวดเร็ว
ใช่ ใช่แต่ฉันชอบท่าปูของต่อนะ
ทำยังไงปู ปู ต่อปูเป็นแบบนี้
ปูแบบนี้
นี่ไง
ไม่อันนี้หอย ปูอย่างนี้ชัดกว่าปูปู
อย่างนี้ปูหรือหอย
ปูมันมีกล้าม
นะ ปู
อ๋อเหรอ
เข้าข้าง
ไม่คนละรุ่นไง
คนละรุ่น
เขาดับใช่เพราะว่าปูอย่างนี้จริงๆพี่อ้อนรุ่นอ่องก็ปูแบบนี้
อ๋อ รุ่นเราแต่อย่างนี้อ๋อ ไปบนรถตู้พร้อมกันเลย ไปเลยเอาสรุปกี่คะแนน
สี่คำสี่คะแน
4 คะแน
น
น ไปพักผ่อนฟังเพลงก่อน ใครหายไป
ต่อไปอะไร
ฮะ
ใครหาย